ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญ ฉลองศาลาการเปรียญ เทศมหาชาติ และบวชชีพราหมณ์ ประจำปี 2567 ณ วัดโคกสะอาด บ้านโคกก่อง บ้านโคกสะอาด ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ ในระหว่างวันที่ 4-6 เมษายน 2567 กำหนดการ วันที่ 4 เมษายน 2567 บวชชีพราหมณ์ สวดพุทธาภิเษกตลอดคืน วันที่ 5 เมษายน 2567 ถวายศาลาการเปรียญ กลางคืนสนุกคึกครื้นกับหมอลำคู่ขวัญ สมบูรณ์ปากไฟ ปะทะมายุรีดาวกระจาย
รับบทนางฟ้าได้ก้าวเข้ามาจากสาวชาวดิน เป็นศิลปินทำมาหากินในยามราตรีสลัดผ้าถุงมาลงผ้าบางกลางใบแสงสี
วันที่ 6 เมษายน 2567 เทศมหาชาติ
บัดนี้ นามาสีเอ้ย
ติดต่อร่วมบุญ โรงทาน น้ำดื่ม น้ำปานะ ได้ที่พระอาจารย์สุดใจธีระวโร โทร 080-137-0615 080-137-0615 ร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสิน เลขบัญชี 02-042-3918379 ชื่อบัญชีบุญฉลองศาลาการเปรียญ วัดโคกสะอาด หรือที่ผู้ใหญ่อุดรบุญใส โทร 080-802-0953 ผู้ใหญ่ธีรนัยพรหมวัน โทร 097-170-1752 และผู้ช่วยสมสุขแสนสะอาด โทร 089-940-3164 อย่าลืมห้ามพลาด 4-6 เมษายน 67 นี้ ขอเชิญเป็นเจ้าภาพร่วมทำบุญ ฉลองศาลาการเปรียญ เทศมหาชาติ และบวชชีพราหมณ์ ประจำปี 2567 ณ วัดโคกสะอาด บ้านโคกก่อง บ้านโคกสะอาด ตำบลหนองยอง อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ